พอเมื่อเราถึง การประกอบเสร็จแล้วก็มีประกอบไม่ยากครับซูก็มีแค่ใส่มอเตอร์ใส่ servo เดินเหล็กก็เดินตามเนี้ยนะครับแล้วก็ ปรับเซตแต่การปรับเซตครั้งนี้ผมจะเอาชุดไฟชุดอุปกรณ์มาปรับเซตข้างนอกเพื่อที่จะให้ได้รู้จักว่าการปรับเซตยังไงการเสียบยังไงแต่ตัวเนี้ยถ้าว่าจะเอากันจริงๆก็คือว่ามือใหม่ผมก็ยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามือใหม่ยังไม่รู้อาการว่าต้องแก้อาการเครื่องบินยังไง ว่าต้อง ชั่งน้ำหนักเครื่องบินยังไง เพราะว่าถ้าพลาดไปก็คือตกอย่างเดียวเลยครับ มือใหม่ถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยควรมีทักษะในการควบคุมก่อนนะครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยนะครับว่าเครื่องบินบังคับไอตัวเนี้ย หรือว่าทั่วๆไปเนี่ย มันมีอะไรที่เป็น หลัก คืออันดับแรกต้องมีครับรีโมทเนี่ยจะมาคู่กับ receive ตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับในช่องรีโมทตัวเนี้ยในช่องรีโมทตัวเนี้ย สามารถ ที่จะ จำเครื่องบินบังคับได้ระดับ20ลำนะครับสมมุติว่าเรามีเครื่องบิน20ลำนี่ขึ้นเลข20นะ เราก็ซื้อตัวรับสัญญาณตัวเนี้ยที่เขาเรียกว่า receive ใส่ไปเลยครับ20ลำแล้วก็แต่ละลำจะมีการปรับเซตข้อมูลต่างๆพอแต่ละลำจะมีการปรับเซตข้อมูลต่างๆมันก็จะต้องใช้เมนูเนี่ยครับเพื่อที่จะล็อกไว้ครับนี่พี่เขาส่งมานะครับนี่ก็จะเป็นช่องหนึ่งก็มีเจ้าของอยู่แล้วครับก็จะเป็นการเขียนชื่อบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมแนะนำการเขียนชื่อก่อนเลย อันนี้ยังเป็นช่อง4นะครับอันนี้จะประกอบลำใหม่แล้วก็เปลี่ยนซื้อ receive ใหม่เพิ่มหนึ่งตัว ก็กดโอเคค้างนะครับ ตอนอื่น เราเข้าไปเปลี่ยนช่องก่อนเลยนะครับเพราะว่าช่อง4ที่ค้างอยู่มีเจ้าของอยู่แล้ว กดเข้าไปนะครับปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไปโอเคเข้าไปเป็นช่อง5นะครับช่อง5เรากด cancel ค้างนะครับ ถึงค่อยจะล็อกนะครับ โอเค เป็นที่5แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีลำมากแบบพี่เขาเนี่ยมีตอนนี้มี5ลำแล้วเดี๋ยวจะสับสนว่าลำไหนช่องไหนเราก็เข้าไปพิมพ์ชื่อก็คือการกดโอเคค้าง กด แล้วก็บรรทัดที่2นะครับกดโอเคเข้าไป แล้วก็เลื่อนดูเลยครับอันนี้จะเป็นซู30แล้วก็หาเลย ตัว C เห็นปะครับกล้องเห็นปะครับ เอ้ยไม่ใช่ สู้ นี่ครับเราก็กดเลื่อนไปนะครับจนกว่าจะเจอตัวอักษรที่เราจะตั้งค่าซูก็ S S เสร็จ U ก็กดให้เลื่อนไปเรื่อยๆครับเนี่ย สู้ กดโอเค โอเคหลังจากนั้น หาขีดก่อนหาขีดก่อนครับให้มีขีดสักหน่อยนึง ให้มีขีดสักหน่อยนึง โอ้ขีดสูงเลย ขีดอยู่สูงเลยกดค้างไปเลยครับขีด3เมื่อกี้ซู37แต่ไอตัวนี้เป็นซู3เอ้ยเมื่อกี้ซู30แต่ไอตัวนี้เป็นซู37นะครับ ซู37เป็นซู37ถ้าเกิดไอตัวหนังสือข้างๆกวนเราก็หาขีดก็ได้ครับหาขีดใส่ให้ไป โมเดลที่5เป็นซู37กด cancel ค้างนะครับ ก็จะขึ้นระบุแล้วครับว่าตอนนี้เราเป็นช่องที่ซู37นะ ต่อไปจะเป็นการ buy receive ก่อนครับเพราะว่าช่อง5เราเปลี่ยนใหม่แล้วก็ซื้อ receive ใหม่ receive อะตัว buy จะมีตัว ไปไหนนะเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยครับเวลาเราซื้อใหม่อะ receive จะมีตัวเนี้ยมาให้ นี่ แล้วก็เสียบไปเลยเสียบช่องดิมไปก็ได้ครับ หลังจากนั้น สาย speed แล้วก็มาเสียบที่ช่อง3เพื่อที่จะเอาไฟเข้านะครับ speed เนี่ยเสียบช่อง3นะครับผมก็จำแค่ว่าเอาสายขาวขึ้นข้างบน จับลักษณะนี้เอาสายขาวขึ้นข้างบนเสียบไปที่ช่อง3ช่อง1คือเป็นการทำงานซ้ายขวานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาช่อง2เป็นการทำงานของ up down นะครับช่อง3เป็นการทำงานของมอเตอร์ ช่อง4เป็นการทำงานของฟินตั้งครับที่เป็นเครื่องบินปีกที่ใช้กันนะครับแต่สู้เราจะนำ2ช่องช่อง1กับช่อง2มา mix เพื่อที่จะเป็นทำงาน พร้อมเพียงไว้เขาเรียกอะไรอะ ผมก็พูดไม่ถูกอะ ทำงานร่วมกัน อันหนึ่งนี่เดี๋ยวเราจะ bind receive ก่อนเสียบนี้ก่อนนะครับ เสียบเสร็จปุ๊บเราก็เสียบปลั๊กเลย ไฟจะกระพริบนะครับสังเกตไฟจะกระพริบนะ ที่รีโมทจะมีปุ่มบายนะครับให้กดปุ่มบาย เสร็จยกเปิด โอเคนะครับนี่ก็หมายถึงว่า สัญญาณเซตเข้ากับ receive ตัวใหม่แล้วหลังจากนั้นเราก็ถอดแบต ต่อไป เรามาดูเรื่องการปรับเซตเครื่องบินตัวนี้ก่อนนะครับ การปรับเซตเครื่องบินตัวนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้อย่างที่ผมแนะนำไปว่าช่อง1กับช่อง2คือทำงาน คนละอย่างแต่ตอนนี้เราจะมาทำงานร่วมกันก็คือเสียบไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาค่าเซตกันอีกทีหนึ่ง ช่อง1เสียบนี่ ช่อง2เสียบนี่ เสียบแล้วเดี๋ยวเราล็อกไว้ก่อนครับ นักเล่นเครื่องบินควรมีนะครับเครื่องมืออเนกประสงค์ หกเหลี่ยมน้อยไขควงมีดคัตเตอร์ ใยสับปะรด กาวเทียนปืนกาว นี่คือเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ servo 2ตัวเสียบช่อง1และช่อง2เราจะทำให้งานร่วมกันเขาเรียกระบบ elevon นะครับ เป็นระบบ elevon กดโอเคเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ไปที่กุญแจนะครับไปที่กุญแจ แต่เราจะไปส่องดูก่อนครับ ว่า ค่าตัวนี้ครับผมแนะนำให้เสมอนะครับถ้าเราจะ mix นะครับอย่าให้ค่าตัวนี้ต่างกันนะครับ เราไปที่ช่อง เลย elevon ครับกดเข้าไปครับ เปลี่ยน off ให้เป็น on นะครับ โอเคนะครับ พอเปลี่ยน off ให้เป็น on เสร็จแล้วเราก็กด cancel ค้างนะครับ แล้วเราก็ลองเข้าไปอีกรอบหนึ่ง off เป็น on หมายถึง channel ที่1กับ channel ที่2เนี่ยจะทำงานร่วมกันนะครับ ไม่ได้ไปที่ระบบ mix นะครับ แล้วถามว่าเวลาปรับเราให้ปรับตรงนี้นะครับ channel ที่1 channel ที่1หมายถึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการเลี้ยวช้าเลี้ยวไวให้ไป channel ที่1เราต้องการ up ไว up ช้าให้ไป channel ที่2สมมติว่า เป็น off เป็น on แล้วกด can ถ้าเกิดเรากด cancel ทีเดียวอ่ะจะไม่รอข้อมูลนะครับ นี่ ถ้าเกิดเราอยากจะให้เลี้ยวไวแล้วก็กดขึ้นไปเลย อย่างผมนี่ผมก็จะเล่นอยู่ที่ประมาณ60แล้วก็กดโอเคเลื่อนลูกศรลงมากดขึ้นไป60ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา60ขึ้นลง60กดโอเค cancel ค้างผมก็คอยจะโอเคค้าง สู้37แล้วก็ ตารางกราฟเนี่ยมือใหม่ๆผมไม่แนะนำให้เข้าไปยุ่งไปปรับนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีผลครับมันมีผลต่อการ control นะครับมันมีผลต่อการ control อย่างส่วนตัวผมเองอะผมไม่ชอบปรับตารางกราฟเพราะว่าผมชอบเล่นแบบตามมือครับ ในมุมมองของผมเองนะครับ ต่อไปเราก็จะเสียบ แบตดูนะครับว่าการทำงานของมัน เป็นระบบยังไง โอเคนะครับ ถ้าเป็นรีโมทเก่านะครับผมก็แนะนำให้เช็คก่อนครับว่าตัว trim เนี่ยได้เลื่อน trim ไปไหนบ้างหรือยัง เวลาเครื่องบินกินขวา trim มาซ้ายเครื่องบินกินซ้าย trim มาขวาเครื่องบินติด up ให้ trim down เครื่องบินติด down ให้ trim up เนี่ย trim ส่วนทางกันนะครับเนี่ย เป็นการแก้อาการเครื่องบินให้มีความสมดุลนะครับขวาขวายกซ้ายซ้ายยกอันนี้ผิดเต็มๆนะครับถ้าผิดเราก็ มาลองก่อนนะครับลองที่ช่องหนึ่งครับ ช่องนี้ก่อนนะครับกดเข้าไป ช่องหนึ่งลงดูก่อนขวาขวายกซ้ายซ้ายยก up คือขึ้น up down ผิดนะครับแล้วก็ลองมาเลื่อนที่ช่องที่สอง กดมาก่อนเลื่อนที่สองปรับขวาขวายกผิดถ้าลักษณะนี้ให้กลับสายก่อนนะครับกลับสาย เนี่ยครับมือใหม่ๆก็จะทำไม่ค่อยได้ครับผมเองผมก็ทำไม่ค่อยได้ครับ บางทีเราก็ต้องจำให้แม่นๆนะครับว่าเรากลับสายไปยังแล้วก็เราไปกลับค่าในรีโมทยังเดี๋ยวเราจะได้เองครับ ขวาขวา แล้วเราก็กลับขึ้น ขวาขวายกซ้ายซ้ายยก up คือขึ้นโอเคนะครับนี่ก็คือว่าเป็นการ control บังคับเครื่องบินในลักษณะนี้นะครับ เครื่องบินคือขวาขวายกซ้ายซ้ายยก up นี่ก็หมายถึงเอาหัวเครื่องบินเชิดขึ้นนะครับ down ก็คือเอาหัวเครื่องบินลงเวลาเครื่องบินเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวในหลักการใช้ฟินตั้งนะครับเลี้ยวหลักการเทนะครับใช้หลักการเทครับ ขวาขวายกซ้ายซ้ายยก up คือขึ้น down คือลงขวาขวายกซ้ายซ้ายยก up คือขึ้น down คือลงจะไม่ขึ้นใจเลยนะครับนี่ เนี่ยครับง่ายๆครับหลักการในการ ปรับเซตนะครับต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะต้องเก็บอุปกรณ์เข้าลำให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า ถ้าอุปกรณ์ไม่เรียบร้อยโดยเฉพาะสายนะครับ พยายามเก็บด้วยใยสับปะรดครับ ใบพัดอันตรายอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่ามอเตอร์เราหมุนถูกทางไหมอันนี้หมุนผิดทางนะครับเพราะว่ามอเตอร์เราต้องหมุนตามใบพัดนะครับ ใบพัดจะมีหน้าพีทใบให้เปิดอยู่ข้างเดียวนะครับ ก็หมายถึงว่าใบพัดจะหมุนได้ในทางด้านนี้เท่านั้นครับตามเข็มนาฬิกานะครับถ้าตามมือผมเนี่ยก็เหมือนจะหมุนไปตามเข็มนาฬิกาถ้าเกิดเรากลับใบถามว่ามันลมมันกลับไหมลมมันไม่กลับหรอกครับเพราะว่าพีทมันไม่ได้กลับสังเกตพีทมันไม่ได้กลับนะแค่ว่าหลังใบมาควักลมมันก็จะไม่มีแรง การใส่ใบผิดก็กลายเป็นว่าเครื่องบินจะไม่มีแรงถ้าใส่ใบถูกทางหน้าควักลมกับหน้าลมออกโอเคสมดุล balance มันก็จะโอเคนะครับเครื่องบินบังคับนี่ทำไมผมต้องแนะนำให้ทัดมอเตอร์ไปทางขวาเวลาเราอยู่หลังลำ ดูง่ายๆครับคือ อย่างที่ผมบอกข้างต้นว่า มอเตอร์มันหมุนไปทาง ตามเข็มนาฬิกา แต่ในทางกลับกันตูดมอเตอร์จะหมุนสวนทางกับใบพัดเพราะฉะนั้นการหมุนสวนทางของใบพัดเนี่ยมันก็จะสร้างแรงบิดให้ลำนะครับทำไมเครื่องบิน torque เยอะถึงมีแรงบิดเยอะเพราะว่า torque เยอะเครื่องบิน KV ต่ำจะมีหน้าใบที่กว้างหน้าควักลมเยอะพอหน้าควักลมเยอะก็ต้องเหมาะกับเครื่องบินประเภทเครื่องบินปีกหรือว่าเครื่องบินที่มีพื้นที่ปีกกว้างๆหน่อยเพื่อที่จะรับแรงบิดได้ เนี่ยครับ เนี่ยจะเห็นว่าทัดซ้ายมานิดนึงทัดซ้ายมานิดนึงเพื่อที่จะให้หักล้างกับแรงบิดมอเตอร์ใบพัดเราหมุนตามเข็มนาฬิกาแต่ตูดมอเตอร์ในทางกลับกันจะหมุนสวนเพราะฉะนั้นเครื่องบิน จะกินซ้าย โดยเป็นปกติและปกติเครื่องบินจะต้องบินวงจรซ้ายเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ถึงขั้นตอนเก็บสายก่อนนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนเก็บสายนะครับแล้วก็เก็บไว้ข้างล่างหมดเลยครับ ง่ายๆสะดวกสบาย ก็ แบตนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกสบายครับว่าจะสอด สาย speed ขึ้นมา ไว้เสียบ สอดสาย speed ขึ้นมาไว้เสียบหรือว่าจะเอาสายแบตลงไปเสียบข้างล่างก็ได้หมดนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการบินกันเลยนะครับวันนี้มี2ลำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของค่ายของพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งกำแพงนี่ก็ ส่งปรับเซตใหม่เหมือนกันครับเซตค่าใหม่ตั้งค่า การบินครับ FF ครับสู่ งานโฟมแผ่นนะครับ เสียงมันไม่ค่อยหวานครับ อันนี้ยังไม่ได้ทิมเลยครับ เวลาเล่นแล้วก็เลี้ยงอัพไปนิดๆครับประเภทเครื่องบินรบ อันนี้ยังไม่ได้ทิมนะครับ first flight เดี๋ยวลองไปมุมนี้มั่ง ย้อนแสงวะ
ไม่ย้อนไม่ย้อน
ผ่านนะครับ